ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้เราก็จะมาสอนสร้างกับดักนี่ ก็คือกับดักพอเหยียบ นั่นแหละเดี๋ยวเรามาสร้างกัน เลย ตั้งชื่อกับดักว่าอะไรดี ปุ่มแป้นระเบิด ปุ่มแป้นระเบิด โอ้โหตั้งชื่อว่าเนี่ยไม่เป็นไรปุ่มแป้นระเบิด โอ้ยไม่รู้ ก็คือเราก็ <coughs> ขุดไปตรงนี้2บล็อกอย่างนี้ ก็วางระเบิดไว้ตรงนี้แล้วก็เหลือ ขอบตรงนี้ให้หมด วางระเบิดไป ไอ้นั่นจะเยอะแค่ไหนก็ได้ <laughs> มันแหลกพอดี ก็วางไปอย่างนี้เลย ให้หมดก็ วาง TNT ไปเสร็จวางนี้ขอบหมดแล้ว มากบเกลื่อน กบ เดี๋ยวจะต่อเลยดีกว่า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เผื่อคนที่เดินมาแถวนี้ก็เฮ้ยปุ่มอะไรวะลองเหยียบดิ นี่ ก็ตรงนี้ใช่ไหมเราก็ต้องวางนูนขึ้นมาอีก ฝั่งนี้เหมือนกันไม่งั้นมันก็จะไม่ถึงตรงนั้น โอเคแล้วก็ลองเหยียบเลย เหยียบเสร็จโอ้ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นก็แค่ระเบิดอะ ก็โอ้โห โห ไอ้ยะ นี่คือประสบการณ์ ระเบิด โอ้โห ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยไม่ต้องแชร์ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีจ้า เยอะไหมล่ะ เยอะไหม Thank you.